แฟนคลับอึ้งแพรวาบอกเองเราจบความสัมพันธ์กันแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาหนาหู ว่าตอนนี้นักแสดงหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริรักษ์กับนักแสดงสาวร่างเล็กแพรวา ณิชาภัทรจบความสัมพันธ์กันลงแล้ว เรื่องนี้ทั้งคู่ก็ยังปิดปากเงียบ ไม่มีใครออกมาชี้แจง รูปคู่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ภาพคู่ใหม่ๆไม่มีออกมาให้เห็นสักระยะหนึ่ง ยิ่งทำให้แฟนๆสงสัยว่าข่าวลือดังกล่าวอาจเป็นแค่โคมลอย หรือว่าเป็นเรื่องจริงกันแน่ล่าสุดแพรวาได้โพสต์มิวสิกวิดีโอเพลงทางตัน ท่อนที่เนื้อเพลงว่าความจริงวันนี้ที่ต้องยอมรับ คือเราต่างกันแค่ไหน ไม่ผิดที่เธอ ไม่ผิดที่ฉัน ที่เราไปกันไม่ได้ พร้อมกันนี้นักแสดงสาวยังได้เขียนแคปชั่น เหมือนเป็นการพูดลอยๆว่าเราจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ แฮชแท็กไม่ผิดที่ใคร งานนี้ไม่รู้ว่านักแสดงสาวต้องการบอกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับหน่องหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้ นักแสดงสาวจะออกมาให้คำตอบในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับหน่อง ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ